สำนวนโบราณวรคำครับ อาบเหงื่อต่างน้ำนี่คือตัวอย่างที่ดีครับ เดินขึ้นมาขึ้นเขาที่ถ้ำพญานครเหงื่อเต็มเลยเขาเรียกว่าอาบเหงื่อต่างน้ำเหงื่อเต็มนี่คือการออกกำลังกาย สู้กับภัยโควิดครับมาเดินขึ้นป่ากันเลยครับ เพื่อจะได้ไป ให้ร่างกายแข็งแรงสู้กับโควิดได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้จะพามาดินแดนแห่งตำนาน เสือกุย จระเข้ปาน ยุงสามกระทาย และก็ควายสามร้อยยอดครับ เป็นที่มาของตำนานโบราณว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติสิ่งแวดล้อมป่าไม้สัตว์ป่า มีเสือกุย มีจระเข้ปราณบุรี มียุงสามกระทายยุงเยอะมากนะครับ แล้วก็ควายสามร้อยยอด เพราะฉะนั้นวันนี้เรามา นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอุทยานชาติเขาสามร้อยยอดกัน ซึ่งที่นี่จะมีความหลากหลายทางชีวภาพมากมายทั้งเขาสูงที่เป็นเขาหินปูน ทั้งทุ่งสามร้อยยอด ทั้งถ้ำ ทั้งทะเลครับ มีความพร้อมในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆครับโอ้ที่สามร้อยยอดเนี่ยมันจะมีที่พักสวยๆสบายๆอยู่ที่หาดสามพระยาความจริงหาดนี้เป็นหาดซึ่งจะว่าไปก็ไม่ไม่ใช่ว่าสวยมากมายนะครับ หาดทรายที่พอเล่นน้ำได้ แต่ว่ามีความความพร้อมกับจะเล่นน้ำก็ได้ จะดูถ้ำก็ดีนะครับ แต่ที่สำคัญคือว่ามีร้านอาหารร้านสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติมีบริการตลอดครับ อร่อยด้วยครับ อาหารทะเลสดๆต้องมาทานที่นี่ครับ น้ำหาดสามพระยาเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจมาดูธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีหาดทรายมีที่นั่งสบายๆที่นี่ครับ นี่คือมุมมองกว้างๆของสามร้อยยอดครับ มาถ้ำพญานครมาได้สองทางครับ ทางแรกคือสำหรับวัยรุ่นหนุ่มไฟแรงก็เดินขึ้น ขึ้นเขาครับตามเส้นทางเส้นนี้ไม่ไกลครับแค่สองสามเนินเท่านั้นเองกับอีกทางคือไปทางเรือครับ วันนี้เราจะพาไปทางเรือ แต่ถ้าใครสนใจก็จะมาท่องเที่ยวก็มาออกกำลัง หาดแหลมสลานะครับมาทางเรือแป๊บเดียวครับก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีไปถึงบริเวณหาดแหลมสลาซึ่งเป็นหาดทรายที่สะอาดและสวยที่สุดของอุทยานชาติเขาสามร้อยยอดครับเล่นน้ำได้ที่นี่น้ำใสมากครับหาดทรายละเอียดมีปูลมปูทหารมากมาย และจุดนี้ครับป้ายถ้ำพญานครเดินไปอีกประมาณแค่กิโลเดียวครับปีนเขาลูกเดียวก็จะถึงตัวถ้ำพญานครแล้วครับตามมาครับ
ถ้ำเขาดินขึ้นไปประมาณร้อยเมตร ข้างในเราไปเจอเครื่องมือหิน แล้วก็เจอภาพเขียนซึ่งเยอะมาก
ครับนอกจากภาพเขียนบริเวณที่ทุ่งสามร้อยยอดที่ที่มีรายงานแล้วเนี่ยยังเจออีกหลายแห่ง
เจอบริเวณฝั่งทางด้านหน้าทะเลสองแห่ง แล้วก็ตรงหุบตะโคดครับ
อ๋อ
ถ้าเราขับรถออกไปเราจะเห็นตรงที่ว่ามันภูเขาจะมีช่องโหว่อยู่อะ
อ๋อเขาเรียกถ้ำแขวนนะเขาเรียกถ้ำแขวนภาษาถ้ำเขาเรียกถ้ำแขวน
อ๋ออ่าอ่าตรงนั้น
อ่าเรียกถ้ำแขวน
ตรงนั้นอาจจะมีจะจะมีหนึ่งหนึ่งภาพหนึ่งหนึ่งภาพใช่ครับ
อ๋อตรงคุบตะโคตร ก็แต่ที่นี่สามร้อยยอดมีมีแค่ครบเครื่อง เวลามาเดินป่าต้องสังเกตครับอย่างกรณีนี้จะเห็นว่าเนี่ยต้นไม้ในป่าธรรมชาติเนี่ยตามรากไม้จะพยายามอยู่รอดด้วยการแตก ต้นใหม่จากราก เป็นลักษณะประจำของไม้ในป่าทั่วไปนะครับพยายามเอาตัวรอดด้วยการ ขึ้นต้นใหม่ๆจากระบบรากครับ ถึงแล้วครับทางลงถ้ำพญานครยังไม่ถึงตัวถ้ำนะครับถึงแค่ทางลงเข้าไปนี่คือตัวโถงถ้ำพญานครซึ่งมีทั้งหมดเป็นคูหาอยู่ สองสาม คูหาด้วยกันเดี๋ยวเราตามเราไปดูว่าในแต่ละคูหามีความน่าสนใจทางธรรมชาติอะไรบ้าง มาดูครับการกัดเซาะหินปูนที่เกิดเกิดเป็นโพรงถ้ำหรือเป็นเรื่องของอ่าร่องรอยรูปลักษณ์ที่มันตะปุ่มตะป่ำเนี่ยเมื่อน้ำฝนจากฟ้าลงมาถึงน้ำฝนจากฟ้าจะมีกรดคาร์บอนิกซึ่งเป็นกรดอ่อนๆหินปูนจะเป็นหินที่เป็นด่างนะครับน้ำหยดปั๊บเนี่ยลักษณะนี้คือจะมีน้ำขังอยู่พอน้ำขังอยู่ปั๊บจะละลายหินปูนถ้าเกิดรอยแยกปั๊บหินปูนน้ำที่จะไหลลงไปข้างล่างจะก่อให้เกิดเป็นโพรงลึกลงไปลึกลงไปลงไป นี่คือลักษณะที่เกิดขึ้นเมื่อตอนแรกจะเป็นลักษณะหลุมเล็กๆเมื่อนานวันนานวันเขาจะขยายใหญ่ขึ้นและสมมุติว่าเกิดมีแผ่นดินไหวหรือเกิดการแตกของหินขึ้นมาเนี่ยเป็นรอยแยกขึ้นมาน้ำจะไหลซึมลงไปก่อให้เกิดเป็น หินย้อยตามโพรงถ้ำต่างๆครับ ถ้ำที่มีอายุนานๆเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้คือว่ามีการถล่มเป็นปล่องของถ้ำลงมา เห็นว่านี่บริเวณนี้อย่างเมืองกาญที่ถ้ำธารลอดอย่างที่ถ้ำพญานครจะมีปล่องอันนี้คือแสดงเห็นว่านี่คือการมีการถล่มของถ้ำนะครับเป็นโพรงหินขึ้นมาในโพรงหินเหล่านี้จะเป็นมีร่องรอยของการเกิดหินย้อยในอดีตซึ่งปัจจุบันไม่เกิดละเพราะว่าโพรงถ้ำนี้โดยเปิดเปิดหน้าออกครับการก่อให้เกิดหินย้อยจะจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่ภาษาอังกฤษเรียกว่าไม่ active ครับ ครับเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างครับนี่คือสิ่งแปลกปลอมจากธรรมชาติอย่าทำนะครับความเชื่อบางอย่างแล้วไม่ใช่ว่าไม่ดีบางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นในการเอาหินมาเทินเนี่ยคือสิ่งที่ไม่เหมาะสมในธรรมชาติอย่างเช่นเอาไม้ค้ำเอาหินเทินเหล่านี้เจ้าหน้าที่ต้องคอยเอาออกทุกวันทุกวันนะครับซึ่งเป็น เอาออกแล้วสวยกว่านะครับดีกว่าที่เราเอาหินมาเทินไว้อันนี้อยู่ที่ไหนเอากลับไปไว้ที่เดิมครับ ลักษณะทางธรณีวิทยาที่สำคัญครับที่หาดูได้ยากคือสะพานหินครับเกิดจากการถล่มของหินปูนอาจจะการกัดเซาะของน้ำอาจจะการเกิดการแผ่นดินไหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นโพรงมาเกิดการถล่มกลายเป็นช่อง หลายแห่งจะไม่ค่อยมีลักษณะเป็นสะพานหินส่วนใหญ่จะถล่มเป็นปล่องเลยที่ว่าโดลีนบ้างเป็นปล่องอุโมงค์บ้างนะครับแต่ที่นี่จะเป็นสะพานหินในบ้านเรามองดูง่ายๆอยู่ที่ถ้ำธารลอดใหญ่กับที่นี่ที่ อุทยานชาติเขาสามยอดที่ถ้ำพญานครครับ มาทั้งทีต้องมาให้ถึงครับพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์เป็นตราประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอยู่ในถ้ำพระยานครที่นี่ครับสวยงามมากครับ ประกอบด้วยโพรงถ้ำที่สวยงามทางด้านธรณีวิทยา มาแล้วต้องมาเยือนครับที่นี่จะมีความงามทางธรรมชาติทางธรณีวิทยาและเรื่องของ ประวัติศาสตร์ เป็นความเชื่อครับถ้ามาเป็นคู่ต้องมาลอดโพรงลอดคู่จะได้มีความรักมากขึ้นนะครับสำหรับผมเองเนี่ยถ้ามาที่ธรรมชาติในอุทยานชาติเนี่ยจะต้องมาปลูกต้นไม้ครับเป็นการให้ความรักแก่ธรรมชาติเช่นเดียวกันลอดคู่ของที่นี่ครับเพราะฉะนั้นมาที่ที่ในป่าในดงก็มาดูแลธรรมชาติให้ดีๆที่สำคัญคืออย่าทิ้งขยะอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีต่อธรรมชาติครับ ครับ คลิปนี้จบแล้วครับที่ถ้ำพญานคร เดินมาหนึ่งเหนื่อยครับสบายๆ ขึ้น ห้าร้อยสามสิบ เมตร ลง ห้าร้อยสามสิบ เมตร เดินสบายๆ เดินไปเรื่อยๆ เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรณีวิทยาเกี่ยวกับป่าเขาต้นหมากรากไม้ครับสำหรับในช่วงของ Go with me ในช่วงของ พิชิตถ้ำพญานครในตอนนี้จบแล้วกันครับ อย่าลืม Subscribe และติดตามให้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ครับ